epoxy resin หล่อใส ผลิตภัณฑ์ชนิดนี้เนี่ยเราสามารถนำมาใช้งานได้หลากหลาย คลิปนี้เราจะมาทำเครื่องประดับกัน ใครกำลังอยากทำอยู่ใช้คลิปนี้เป็นแนวทางได้เลยนะครับ เริ่มจากหาต้นแบบจากที่เรามีอยู่ หรือจะปั้นขึ้นมาเองก็ได้นะครับ นำมาทำแม่พิมพ์ โดยทากาวลาเท็กซ์ หรือจะติดกระดาษกาวสองหน้าก็ได้ กั้นเป็นบล็อกด้วยกระดาษแข็ง ทากาวติดให้แน่น เราจะใช้ซิลิโคนใสสำหรับทำแม่พิมพ์ โดยเราจะผสม part A หนึ่งส่วน และ part B หนึ่งส่วน ซิลิโคนชนิดนี้ใช้ง่าย ไม่ต้องปวดหัวกับการผสม จากนั้นเราคนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เทลงในบล็อก ใช้เวลาแข็งตัวประมาณ สาม ชั่วโมง เราก็จะได้แม่พิมพ์สำหรับไว้หล่อชิ้นงานนะครับ ส่วนวัสดุที่นำมาหล่อก็คือ epoxy resin หล่อใส โดยเราจะผสมสีโปร่งแสง ผงทอง ผงเงิน และกากเพชร อัตราส่วนผสมใช้ part A สองจุดห้า ส่วนต่อ part B หนึ่ง ส่วน คนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ผสมสีโปร่งแสง เทลงในแม่พิมพ์ ใส่กากเพชร รอแข็งตัวประมาณ สิบหก ชั่วโมง และแกะออกจากแม่พิมพ์ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมา ติดเทปใสด้านหลัง เพื่อหยอด epoxy ตรงกลางรูปหัวใจ เราจะผสม epoxy resin ในอัตราส่วน สองจุดห้า ส่วนต่อ หนึ่ง ส่วนเหมือนขั้นตอนแรก คนให้เข้ากัน และผสมผงทอง เทตรงส่วนที่เราต้องการจะหยอด เราสามารถทำเป็นชิ้นงานโดยการผสมสี ผงทอง ผงเงิน หรือผงมุก ตลอดจนกากเพชร ตามไอเดียที่เราต้องการเลยครับ แค่นี้เราก็จะได้จี้ห้อยคอตามต้องการ ซึ่งนอกจากสี ผงทอง หรือกากเพชรแล้ว เราก็ยังสามารถใช้ดอกไม้แห้ง นำมาตกแต่งได้อีกด้วย ลองหาไอเดียทำกันดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และช่วยกดไลค์คลิปของเราด้วยนะครับ สำหรับการสั่งซื้อสินค้า หรือมีคำถามเพิ่มเติม ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ